สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็กลับมาพบกับครูจุ๋มอีกแล้วนะคะ เด็กๆลองสังเกตสิคะว่าด้านหลังของครูจุ๋มมีอะไรเอ่ย เราเปลี่ยนหน่วยแล้วนะคะเด็กๆ เด็กๆรู้ไหมว่าเราเรียนหน่วยอะไรนะ หน่วยวันขึ้นปีใหม่นั่นเองค่ะ เด็กๆพูดตามครูจุ๋มนะคะ วันขึ้นปีใหม่ ก่อนที่เราจะเรียนเกี่ยวกับวันขึ้นปีใหม่นะคะ เดี๋ยวเราไปร้องเพลงชัยโย พูดตามค่ะ เพลงชัยโย เด็กๆอย่าลืมทำท่าทางประกอบเพลงด้วยนะคะ ไปกันเลยค่ะ
ชัยโยชัยโยชัยโยฉันร่วมชัยโยต้อนรับปีใหม่ส่งปีเก่าแล้วเราเริ่มใจถึงวันปีใหม่เราต้องชัยโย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 ฉันร่วมชัยโยต้อนรับปีใหม่ส่งปีเก่าแล้วเราเริ่มใจถึงวันปีใหม่เราต้องชัยโย
เด็กๆคะหลังจากที่เราได้ร้องเพลงและทำท่าประกอบเพลงชัยโยแล้วนะคะ วันนี้ครูจุ๋มจะพาเด็กๆไปรู้จักความหมายของวันขึ้นปีใหม่กันค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วใช่ไหมคะงั้นเรามาดูกันเลยนะคะ วันขึ้นปีใหม่นะคะ เขาก็จะจัดงานกัน สวยงามมากเลยค่ะเด็กๆ เหมือนที่ครูจุ๋มจัดห้องวันนี้เลยนะคะเขาก็จะมีจุดพลุนะคะ แล้วก็ตกแต่งบ้านเรือนให้สวยงามเลย แล้วเด็กๆรู้หรือยังคะว่าวันขึ้นปีใหม่ตรงกับวันที่เท่าไหร่คะ รู้หรือยังคะ ถ้าไม่รู้วันนี้ครูจุ๋มจะบอกให้นะคะ วันขึ้นปีใหม่ วันขึ้นปีใหม่ของเรานะคะมีสองวันนะคะ เป็นวันขึ้นปีใหม่สากล แล้วก็เป็นวันขึ้นปีใหม่ไทยนะคะ วันนี้ครูจุ๋มจะพาเด็กๆมารู้จักวันขึ้นปีใหม่สากลก่อนนะคะ วันขึ้นปีใหม่สากลจะตรงกับวันที่1 มกราคมของทุกปีนะคะ เด็กๆ เด็กๆพูดตามครูจุ๋มนะคะ วันขึ้นปีใหม่ สากล วันขึ้นปีใหม่ สากล ตรงกับวันที่1 มกราคมนะคะ ตรงกับวันที่1นะคะ เด็กๆ ตรงกับวันที่1 มกราคมของทุกปีเลยนะคะ เด็กๆมาดูภาพต่อไป เป็นวันขึ้นปีใหม่ไทยนะคะเป็นวันขึ้นปีใหม่ไทยเขาก็จะเรียกว่าวันสงกรานต์ที่เด็กๆชอบเล่นสาดน้ำกันนั่นเองนะคะเขาเรียกว่าวันขึ้นปีใหม่ไทยนะคะ วันขึ้นปีใหม่ไทยนะคะจะตรงกับวันที่ 13 เมษายนของทุกปีเลยนะคะ เด็กๆพูดตามครูจุ๋มนะคะวันขึ้นปีใหม่ไทย วันขึ้นปีใหม่ไทย ตรงกับวันที่ 13 เมษายน หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าวันสงกรานต์นั่นเอง13 ตรงกับวันที่ 13 เมษายนของทุกปีเลยนะคะเด็กๆ วันปีใหม่ มีสองวันนะคะใช่ไหมคะ มีวันปีใหม่ไทยแล้วก็วันปีใหม่สากลนะคะวันปีใหม่สากลตรงกับวันที่เท่าไหร่นะ ตรงกับวันที่ 1 มกรานั่นเองแล้ววันขึ้นปีใหม่ไทยล่ะคะตรงกับวันที่เท่าไหร่คะ ตรงกับวันที่ 13 เมษายนใช่ไหมคะ วันนี้เดี๋ยวครูจุ๋มมีภาษาอังกฤษนะคะเดี๋ยวจะเด็กๆพูดตามครูจุ๋มนะคะ Happy New Year สุขสันต์วันขึ้นปีใหม่ อีกรอบนะคะเด็กๆ Happy New Year สุขสันต์วันขึ้นปีใหม่ เด็กๆก็ได้รู้จักความหมายของวันขึ้นปีใหม่ไปแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ในการจัด ห้องหรืออุปกรณ์ในการจัดบ้าน เมื่อถึงวันขึ้นปีใหม่ของเรานะคะ อุปกรณ์ชิ้นแรกของครูจุ๋มก็คือ เด็กๆเห็นไหมคะ เด็กๆรู้จักไหมว่าสิ่งนี้คืออะไร เขาเรียกว่าสายรุ้ง สายรุ้งก็จะมีสีสันแตกต่างกันไปนะคะมีสีสันสวยงามวับวาวเลยนะคะเวลาเด็กๆเอาไปตกแต่งบ้านหรือตกแต่งห้องเรียนห้องเรียนของเราก็จะสวยงามใช่ไหมคะอันนี้เขาเรียกว่าสายรุ้งนะคะเด็กๆต่อไปนอกจากสายรุ้งแล้วครูจุ๋มยังมีอะไรอีกนะ โอ้เป็นทรงกลมด้วยเด็กๆว้าว เด็กๆดูสิ สิ่งนี้เขาไว้แขวนบนเพดานนะคะเวลามันโดนลมหรืออะไรพัดมันก็จะหมุนไปแบบนี้นะคะก็จะมีลายสีสันแตกต่างกันไปนะคะ นอกจาก สายรุ้ง แล้วก็วงกลมที่ครูจุ๋มให้ดูแล้วนะคะยังมีธง ธงเด็กๆพูดพร้อมกันค่ะธงก็จะเอาแขวนไว้หน้าบ้านนะคะเพื่อตกแต่งบ้านให้ของเราบ้านของเราสวยงามมากยิ่งขึ้นค่ะ และที่สำคัญเด็กๆต้องชอบมากแน่ๆเลยอะไรนะที่เป็นทรงกลม ที่เป็นทรงกลมเราสามารถเล่นได้ เด็กๆทราบไหมคะ สิ่งนี้ก็คือ ว้าวลูกโป่งนั่นเอง ลูกโป่งนั่นเองนะคะลูกโป่งเนี่ยจะช่วยให้บ้านของเราสวยมากยิ่งขึ้นนะคะเวลาเด็กๆเป่าลูกโป่ง เด็กๆต้องให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยเป่านะคะถ้าเด็กๆเป่าเองเป่าเยอะๆเป่าเยอะๆคางเด็กก็จะทูขึ้นเป็นอันตรายไหมคะ เป็นอันตรายและอีกเรื่องหนึ่งนะคะเวลาเด็กๆเล่นลูกโป่งต้องระวังมันแตกถ้ามันแตกไปโดนตาหรืออวัยวะที่สำคัญเด็กๆก็จะได้รับบาดเจ็บนะคะ สิ่งที่ครูจุ๋มนำมาในวันนี้ก็คือสิ่งที่เรานำมาตกแต่งห้องเรียนหรือบ้านของเรานั่นเอง นะคะ สุดท้ายนี้เดี๋ยวเรามาทบทวนวันขึ้นปีใหม่ไทยวันขึ้นปีใหม่ไทยและวันขึ้นปีใหม่สากลของเรากันดีกว่านะคะ วันขึ้นปีใหม่สากล ตรงกับวันที่1 มกราคม แล้ววันขึ้นปีใหม่ไทย ตรงกับวันที่ 13 เมษายนเด็กๆจำได้ไหมคะ ครูจุ๋มเชื่อว่าเด็กๆคงจำได้กันทุกคนแล้วนะคะ วันนี้หมดเวลา bye bye นะเธอ คิดถึงเธอเสมอโบกมืออำลา พบกันด้วยรอยยิ้มพบกัน วันหน้า ยิ้มกันหน่อยสิจ๊ะโบกมือ bye bye สวัสดีค่ะเด็กๆ